ดู SWIFT ครับ ล่าสุด SWIFT มีการ conduct more test แล้วนะ SWIFT confirm แล้วว่าจะพัฒนา CBDC ร่วมกันแล้วนะครับ เราจะได้เห็น CBDC เกิดขึ้นในปีนี้และ SWIFT เนี่ยก็จะเป็นอีก key หนึ่งในการ โอนเงินระหว่างประเทศของ CBDC น่าสนใจนะครับ เพราะว่าใคร import export ของอยู่เรารู้เราชำระค่าสินค้าเนี่ยผ่านระบบ SWIFT กันอยู่ใช่ไหมนั้นSWIFT เนี่ยจะ integrate เข้ากับ CBDC ด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูอีกทีหนึ่งว่าแอปพลิเคชันมันจะ include CBDC ตัวไหนบ้างนะฮะนี่ผมเอามาฝากแล้วกันสำหรับ ขาประจำนะฮะ มีเรื่องของ Audius นะครับ มีการทำ NFT gating เรียบร้อยนะครับ for exclusive artist access นะครับ ก็เป็น เริ่มทำ NFT นะการ Audius เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Web3 คล้ายๆ Spotify แหละ Spotify Web3 แต่ว่าจะมี NFT ด้วยนะครับ Grading Artist ไว้สำหรับคนแต่งเพลงอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตกันแล้วกัน สิ่งที่อยากจะอัปเดตอีก FTX ครับ ล่าสุดเนี่ยมีการร้องขอนะครับว่าคือก่อนหน้านี้ Alameda เนี่ยมีการใช้เงิน ของ FTX เนี่ยไปซื้อหุ้นส่วนหนึ่งของSequoia นะครับ Sequoia เนี่ย Sequoia VC เนี่ย ตอนนั้นใช้เงินไปน่าจะประมาณ100กว่าล้านนะเดี๋ยวผมขอดูดิข้างล่าง100ล้านเนี่ยใช้เงินไป100ล้านตอนซื้อนะแต่ตอนนี้มูลค่ามันไม่ถึง100ล้านแล้วมันเหลือแค่50ล้านประมาณนั้น45ล้านนะปัดเลขกลมๆมีการร้องขอจาก creditor ครับบอกว่าให้ขายหุ้นส่วนนี้แล้วเอารีบมาแบ่งเงินคืนพวกเราซะนะครับซึ่งศาลกำลังพิจารณาแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่ากำลังจะขายส่วนนี้นะเอามาบรรเทาFTX creditor ทั้งหลายนะครับ ก็เอามาอัปเดตแล้วกันตอนซื้อ 100 หายไปครึ่งหนึ่งนะแต่ว่าเขาก็ยังยืนยันว่าอยากจะให้ขายอยู่นะฮะ โอเค พาไปดูต่อนะครับมีอีกข่าวหนึ่งคือเรื่องของคุณแซมนะพอพูดถึง FTX ก็พูดคุณแซมนะครับคุณแซมครับล่าสุดเนี่ยมีการวิเคราะห์จากกูรูหลายคนนะครับแล้วก็จากวงในนะบอกว่ามีแนวโน้มครับที่กำลังจะขอยื่นรีวิว more times แล้วก็จะดึงเวลาให้ไกลที่สุดเลย ไกลที่สุดไปจนถึง deadline ของการพิจารณาคดีนะครับคือการ trial deadline เนี่ยมันจะไปตกประมาณ October เลยนะเพื่อนๆผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามันใช้เวลาในการพิจารณาคดี deadline เนี่ยตัดสินสุดๆเลยจะไปตัดสินเอาวันเอาเดือน10ปีนี้นะฮะ ว่ามีแนวโน้มว่าจะต้องไปยืดยาวถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่ากำลังจะต้องรวบรวมหลักฐานมาสู้คดีกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย FTX จะไม่จบง่ายๆจะไปถึงขอบแน่นอนนะครับจะไปถึงขอบเวลาไกลสุดแน่นอน ก็ปักธงเอาไว้แล้วกันว่า ใครลงทุนอะไรก็ไทม์ไลน์ยาวๆเป็นแบบนี้นะครับ FTX น่าจะไป รู้ผลกันอีกทีตอน October นะครับหรือว่าอาจจะมีการขยายขอพิจารณาคดีเพิ่มอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ว่าใน process ปกติเนี่ยควรจะต้องจบตอนเดือน 10 นี้แล้วนะครับ สำหรับ filing เนื่องจากหลักฐานอะไรไม่ค่อยพออะไรเงี้ยนะฮะ